สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือที่หลายคนน่าจะใช้กันอยู่แล้ว Gemini นี่แหละค่ะ แต่เราจะมองในอีกมุมหนึ่งคือข้อจำกัดความท้าทายเวลาจะเอามาใช้เรียนภาษาจีนโดยเฉพาะเลย ข้อมูลเราก็มาจากคู่มือ Gemini บทที่ 6 นะคะ เขาจะเน้นเรื่องนี้เลย เป้าหมายก็คืออยากให้เราใช้ AI ตัวนี้ได้แบบฉลาดขึ้นนะคะ ให้เป็นผู้ช่วยที่ดีไม่ใช่แบบพึ่งเขาไปสมด
น่าสนใจครับ การเข้าใจข้อจำกัดนี้สำคัญมากเลยนะ คือมันเป็นกุญแจเลยที่จะทำให้เราใช้เครื่องมือได้เต็มที่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ใช้ใช้ไป แต่รู้ว่าควรใช้ยังไงใช้ตอนไหน แล้วเมื่อไหร่ควรหาตัวช่วยอื่นมาเสริมด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ งั้นเริ่มประเด็นแรกเลยที่เจอกันบ่อยๆ คือเรื่องความถูกต้อง คือต้องบอกว่า Gemini เนี่ยเขาก็ไม่ได้แม่น100%นะคะ ในคู่มือเขาก็ย้ำว่าติวเตอร์ก็ผิดพลาดได้ บางทีอาจจะเจอแปลแบบทื่อๆหน่อย ไวยากรณ์ยังไม่ค่อยลื่นไหล หรือให้ข้อมูลวัฒนธรรมที่อาจจะผิวเผินไปนิดหนึ่ง
จริงครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เรียกว่า language feel หรือความรู้สึกทางภาษา อันนี้ AI ผมว่ายังจับทางได้ไม่ดีเท่าคนเรา เช่น สมมุติถามความต่างคำว่า 知道 กับ 认识 ที่แปลว่ารู้เหมือนกัน Gemini อาจจะอธิบายหลักการได้นะ แต่ว่าการจะเลือกใช้ให้ถูก ให้เหมือนคนจีนจริง ๆ พูด อันนี้เป็นอีกเรื่องเลยครับ คืออาจจะให้คำตอบที่ถูกหลักไวยากรณ์เป๊ะๆแต่ฟังแล้วมันดูแข็งๆ ไม่เป็นธรรมชาติ
อ๋อค่ะค่ะ นึกภาพออกเลย เหมือนกับรู้กฎนะ แต่ใช้จริงแล้วมันยังไม่ใช่ แล้วทีนี้เราควรจะตั้งรับกับเรื่องนี้ยังไงดีคะ
ก็ต้องมอง Gemini เป็นเหมือนเพื่อนช่วยคิดก่อนครับ คือใช้เป็นจุดเริ่มต้นน่ะดีเลย แต่พอเจอข้อมูลที่มันสำคัญสำคัญ เช่น กฎไวยากรณ์ที่ต้องเป๊ะจริง ๆ หรือเรื่องวัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อนมากๆ อันนี้ควรไปเช็คกับแหล่งที่น่าเชื่อถืออื่น ๆ ด้วยเสมอครับ อย่างพจนานุกรม Pleco หรือตำราเรียน หรือถามอาจารย์โดยตรงเลยก็ได้ จริง ๆ ลองใช้คำสั่ง ขอแหล่งอ้างอิงใน Gemini ก็พอช่วยได้บ้างนะ แต่สุดท้ายก็ต้องใช้วิจารณญาณเราเช็คอีกทีอยู่ดีครับ
อือหือเป็นแนวทางที่ดีเลยค่ะ คือใช้เป็นตัวช่วยเริ่มแล้วไปต่อยอดเอาเอง พอพูดถึงเรื่องข้อมูลเนี่ย มันก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ คือข้อมูลที่ Gemini ใช้เรียนรู้เนี่ย มันก็มาจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็อาจจะมีมุมมองบางอย่างที่อาจจะเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง หรือมี bias แฝงอยู่โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกต
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นเรื่อง bias หรืออคติที่อาจจะมาจากข้อมูลที่ใช้ train AI เช่น ถ้าเราถามเรื่องอาหารจีน คำตอบที่ได้ก็อาจจะวนๆ อยู่แต่อาหารดังๆ ไม่กี่อย่าง เสฉวน กวางตุ้ง เป็ดปักกิ่ง อะไรอย่างนี้ ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาหารจีนมัน โอ้โห หลากหลายกว่านั้นเยอะมากตามภูมิภาคต่างๆ หรือบางทีก็อาจจะเน้นแต่ภาษาจีนกลางแบบแผ่นดินใหญ่เป็นหลัก ไม่ได้ครอบคลุมสำเนียงหรือภาษาถิ่นอื่น ๆ เท่าไหร่
อ้าวงั้นก็หมายความว่าถ้าเราพึ่ง Gemini อย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะได้ภาพที่ไม่ครบถ้วน ไม่รอบด้าน
ไอ้สำนักนั่นแหละครับ
ชัดเจนเลยค่ะ นอกจากเรื่องเนื้อหาข้อมูลแล้วนะคะ อีกเรื่องที่ในคู่มือเขาเน้นมากๆเลย คือความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัย เขาใช้คำว่าเรื่องส่วนตัวเก็บไว้ก่อนเลยนะ อันนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ
สำคัญมากครับ เพราะว่าบทสนทนาที่เราคุยกับ Gemini เนี่ยมันอาจจะถูกนำไปใช้ในการพัฒนาปรับปรุงระบบเขาต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเลยที่จะใส่ข้อมูลส่วนตัวจริง ๆ ลงไป ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทร หรือเรื่องส่วนตัวมาก ๆ ที่ละเอียดอ่อน ไม่ควรเด็ดขาดครับ
แล้วอย่างเวลาเราฝึกใช้ล่ะคะ เช่น ฝึกสวมบทบาทคุยกับมันเงี้ย
ก็ควรใช้ข้อมูลสมมุติไปเลยครับ สร้างตัวละครสมมุติ สร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมา คิดซะว่าเหมือนเราคุยกับ AI ในที่สาธารณะครับ ข้อมูลอะไรที่เราไม่กล้าพูดในที่แจ้ง ก็ไม่ควรใส่ลงไปใน Gemini เหมือนกัน ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจง่ายดีค่ะ ประเด็นถัดมานะคะ เป็นเรื่องความละเอียดอ่อนทางภาษาและวัฒนธรรม อันนี้ AI ก็อาจจะยังเข้าไม่ถึงแก่นเท่าเราเนาะ
ใช่ครับ ภาษาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คำศัพท์กับไวยากรณ์เนอะมันมีเรื่องระดับความเป็นทางการ ความหมายแฝง นัยประวัติ อารมณ์ขัน หรือบริบทวัฒนธรรมที่ซับซ้อน อย่างสมมุติเราให้ Gemini ช่วยร่างอีเมลภาษาจีน ภาษาที่ได้มาอาจจะดูเป็นกันเองเกินไป ถ้าจะส่งหาผู้ใหญ่ หรือบางทีก็ทางการเกินจนดูแข็งๆ ไม่พอดีกับสถานการณ์ก็มี
โห เรื่องนี้ยากเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะฝึกจับความรู้สึกตรงนี้ได้ยังไงล่ะคะ ถ้า AI ยังช่วยไม่ได้เต็มที่
Gemini เนี่ยผมว่าช่วยร่างโครงหรือให้ไอเดียเบื้องต้นได้นะ แต่กุญแจสำคัญจริง ๆ คือการสังเกตครับ สังเกตการใช้ภาษาจริง ๆ ของเจ้าของภาษาเยอะ ๆ เลย ไม่ว่าจะจากหนังจากซีรีส์เพลง หรือถ้ามีโอกาสก็คือคุยกับคนจริง ๆ การซึมซับจากของจริงเนี่ยแหละครับ จะช่วยให้เราเข้าใจความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ได้ดีที่สุดเลย
มาถึงข้อควรระวังข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ที่ในคู่มือดูจะให้น้ำหนักมากเป็นพิเศษเลย ก็คือการอย่าพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป เหมือนดาบสองคมเลยเนาะ
ประเด็นนี้คือหัวใจเลยครับ เขาบอกว่า Gemini คือผู้ช่วยไม่ใช่ครูทั้งหมด อันตรายที่สุดเลยคือการที่เราติดกับดักความสะดวกสบาย ใช้ Gemini ช่วยตอบทุกอย่าง จนเราลืมฝึกทักษะด้วยตัวเอง โดยเฉพาะทักษะที่ AI ยังไงก็ทดแทนไม่ได้ อย่างเช่น การออกเสียง Gemini บอกพินอินได้ อธิบายหลักการออกเสียงได้ แต่ว่าให้ฟังเสียงเราแล้วแก้ให้เป๊ะๆเหมือนครูตัวเป็นๆเนี่ยยังทำไม่ได้ครับ และที่สำคัญมากๆเลยคือ มันทดแทนปฏิสัมพันธ์จริง ๆ กับมนุษย์ไม่ได้
จริงด้วยค่ะ นึกภาพตามเลย เหมือนมีเครื่องคิดเลขแล้วบวกลบเลขง่ายๆ เองไม่เป็นไปแล้ว แล้วทางออกคืออะไรคะ
คือการสร้างสมดุลครับ ต้องผสมผสานจุดแข็งของ Gemini เข้ากับการเรียนรู้รูปแบบอื่น ๆ ให้มันลงตัว ใช้ Gemini ช่วยเรื่องคำศัพท์ ไวยากรณ์ หาไอเดีย อันนี้ดีเลย แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะเข้าห้องเรียน ฝึกพูดกับเพื่อนกับ language partner อ่านเองเขียนเองฟังเยอะ ๆ มอง Gemini เป็นเหมือนเครื่องมือเสริมพลังครับ ไม่ใช่ไม้เท้าค้ำยัน ตัวเราเองนี่แหละที่ต้องเป็นคนลงมือฝึก ลงมือเรียนรู้จริง ๆ
สรุปแล้วนะคะ การที่เรามาคุยเจาะลึกเรื่องข้อจำกัดวันนี้เนี่ย ไม่ใช่จะบอกว่า Gemini ไม่ดีหรือห้ามใช้นะคะ แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าเราจะใช้งานมันอย่างชาญฉลาด รู้เท่าทัน แล้วก็ปลอดภัยได้ยังไง เพื่อให้การเรียนภาษาจีนของเรามีประสิทธิภาพสูงสุดจริง
ถูกต้องเลยครับ การเข้าใจข้อจำกัดเหล่านี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญ ที่เราอยากชวนผู้เรียนทุกคนลองคิดต่อดูนะ ว่าเราจะออกแบบเส้นทางการเรียนภาษาจีนของตัวเองยังไงดี ที่จะผสมผสานพลังของ AI อย่าง Gemini กับการฝึกฝนด้วยตัวเอง การมีปฏิสัมพันธ์กับคนจริง ๆ เพื่อดึงจุดเด่นของแต่ละอย่างออกมา ลดข้อจำกัดลง แล้วก็สร้างวิธีการเรียนรู้ที่มัน work ที่สุดในแบบฉบับของเราเองได้อย่างไร